กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่น ห้องจับเวลานะ ไม่ใช่ห้องนี้ จะไป จะไปห้องจับเวลา ห้องจับเวลาครับมา ต่อห้องจับเวลากันดีกว่า ขอยี่สิบห้าเท่าเดิม ไปฮะ ตัวแรก ว่าไงสับตีไป สับตีไป ไม่แตกสักตัวฮะ ดีมากครับ เป็นการประเดิมที่ เศร้าสร้อยมาก เออ นี่มันต้องแตกอย่างนี้นี่ เออ ขอเวลาไว้ก่อน ขอเวลาไว้ก่อน เออ โล้นมา หมวกมา เออ กบมา เอ้า แล้วตัวนิ่มมา ตัวนิ่มมาสอง เท่าไหร่ไม่รู้ฮะ เมื่อกี้ แต่คุ้มอยู่ มาต่อครับ มาต่อครับ เออ มา ขอเก็บตัวเล็ก ตัว ตัวเล็กๆก่อนแล้วกันนะ ตัวเล็กๆก่อนแล้วกัน เออ แล้วเม่นมากระต่ายมาอย่างนี้ สวยงามตามท้องเรื่องฮะ ไปต่อครับ ไปต่อครับ และคุณว่าไง อย่านิ่ง ขอระเบิดแล้วกัน ระเบิด ว่าไง โห ไม่น่าแตกอ่ะ เก็บตัวเล็กก็ได้ ไม่แตกอ่ะ เก็บตัวเล็กก็ได้ เออ มา แตกหน่อย อัศวินแตกหน่อย ไม่แตกว่ะ ไม่แตกว่ะ เออ มาดิ มาดิ เออ โจรสลัดมา ขอตัวใหญ่หน่อย ขอลองตัวใหญ่หน่อย แตกไหมจ๊ะ กบก็ได้สับกับกบอ่ะ เชื่อตัวใหญ่ไม่แตกแน่เลย จริง ไม่แตกจริง อ่ะ เก็บเศษก็ได้วะ เก็บเศษก็ได้วะ มา เออ มา พ่อครัวมา เออ แค่เก็บ แค่เศษก็คุ้มแล้วนะทุกคน เออ เวลามาก่อน เวลามาก่อน เอาระเบิดเข้าครับ ระเบิดเข้าตัวเดียวเอง โอ้โห ไม่คุ้มค่าเลยนะ เออ โจรสลัดมา ยังไง สักตัวเหอะ ตัวใหญ่แล้วกัน เอ้า เรียบร้อยมาดิ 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 คุ้มค่าเลยนะ ตัวเดียวคุ้มค่าเลยนะ โห เอาเรื่อง แล้วเมื่อกี้เกือบจะหมดตัวไปแล้ว เกือบจะหมดตัวไปแล้ว ดีนะยังกู้คืนได้มา ขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน เอ้า แล้วพี่หมีแตกมาอีก เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ คุ้มเลย ยิ่งกว่าคุ้มเลยทีนี้ ยิ่งกว่าคุ้มเลย แจ๋วเลย สวยงามฮะ สวยงามฮะ ขอต่ออีกสักหน่อย ขอต่ออีกสักหน่อย โอ้โห แต่แม่งจะไม่แตกเอานะเนี่ย โอ้โห ไม่มีตัวแตกเลย เอ่อ พอดีกว่านะ เอาเป็นว่า เอ้ย ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ แต่ก็พอดีกว่า นะฮะ พอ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 จริงแล้ว พอจริงแล้ว พอจริงแล้ว โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ